สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาจ้าวันนี้นะคะติ๋วก็จะมาทำซิมโทรศัพท์ใหม่นะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้มาสามวันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาทำอยู่ที่ โรบินสันนะคะ จะเป็นช็อปของ เอ ไอ เอส นะคะ เพราะว่าครูติ๋วใช้ เอ ไอ เอส นะคะ แล้วครูติ๋วก็จะไปทำก่อนนะคะ เดี๋ยวจะค่ำก่อน วันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ เพราะว่าซิมสัญญาณโทรศัพท์ของครูติ๋วหายนะคะ หายตั้งแต่วันเสาร์นะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะไปทำใหม่นะคะ วันนี้นะคะหลังเลิกเรียนนะคะ ท้องฟ้าก็เป็นใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนก็หยุดตกแล้วนะคะ หลังจากที่แบบว่าตกมาทั้งวันทั้งคืนนะคะ ก็โอเคขึ้นมาหน่อยนะคะครูติ๋วก็เลยอ่า จะ มาทำซิมนะคะ ก็ทำเสร็จแล้วเนาะ แล้วทีนี้นะคะก็ครูติ๋วก็ได้สอบถามเจ้าหน้าที่นะคะว่า สัญญาณมันหาย ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนซิมนะคะ แล้วก็ใช้เบอร์เดิมให้นะคะ เพราะว่าเขาจะทยอยตัดสัญญาณนะคะ เพราะว่าตัวเก่ามันอาจจะไม่เสถียรนะคะ เขาก็เลยจะ ตัดสัญญาณ ทำซิมตัวใหม่ให้นะคะครูติ๋วก็โล่งใจ <laughs> เพราะว่าครูติ๋วแบบเสียดายซิมตัวนี้มากเลยนะคะ เพราะว่าครูติ๋วใช้มานานแล้วนะคะ แล้วมันก็แบบเราก็แบบเชื่อในเรื่องของเบอร์โทรด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็แบบเออชอบชอบเบอร์นี้นะคะ เราก็เลยอยากใช้นะคะ แล้วทีนี้ก็แบบเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ ก็โล่งใจมากนะคะ ตอนแรกคือแบบว่า เครียดมากเลยนะคะ <laughs> เครียดเรื่องซิมว่าเราไปทำอะไรหรือเปล่าโดนแบบนู่นนี่นั่นนะคะ ก็คิดเยอะนะคะ ก็แบบมี เอฟ ซี หลายๆคนเนาะ ก็บอกว่า คุณติ๋วแบบลองไปขออ่าซิมใหม่ใช้เบอร์เดิมนะคะ เพราะว่า หลายๆคนก็เคยเป็นนะคะ แล้วก็ ครูติ๋วก็เลยลองมาที่ช็อปของ เอ เอส ดูนะคะ เขาก็บริการดีนะคะ เขาก็ทำให้ใหม่นะคะ แป๊บเดียวค่ะ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะด้วยนะคะครูติ๋วก็เลยมาทำนะคะ ก็มาทำหลังจากเลิกเรียนนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเวลา ห้าโมงเย็นนะคะ ก็จะมืดแล้วนะคะ ห้าโมงเย็น ถ้าหกโมงนี้คงจะค่ำเลยนะคะ ก็วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ แล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ <laughs> ก็ต้องแบบขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคำแนะนำนะคะ ที่แนะนำมานะคะ ครูติ๋วก็ ลองมาทำดูนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ <laughs> อากาศเย็นนะคะ วันนี้คือแบบต้องใส่เสื้อแขนยาวนะคะ เย็นถึงหนาวเลยนะคะ ไม่รู้ฤดูไหนกันแน่นะคะครูติ๋วก็แบบแอบงงนะคะ ก็ต้องแบบรักษาสุขภาพนะคะครูติ๋วก็รักษาสุขภาพเหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีจ้า